เป็นสามเมื่อกี้ไหนนี่มีคนไม่อยู่ใกล้กันไม่ได้โหวตใกล้กัน ไม่เอาวะเอาวะ <laughs> จะไปไหนจ๊ะ
กระสุนหมดกระสุนหมด
จะไปไหน
คืออะไรนะ
ไม่ ตัวนี้
คือผมนี่เป็นคนตลอดเลย
กูยังไม่ได้เป็นสักตา
ไม่อะไอพีกูไม่เชื่อใจมึงว่ะมึงบอกเป็นคนตลอดเลยอะไม่เอา
ตาตานี้ไงแบงค์ก็ตานี้ไงตานี้ไงแบงค์ ตานี้ไง
อ๋อใช่จริงด้วยตัวสีแดง
How did I end up here?
โอ้ innocent
นี่ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น
Innocent
อันแรกเลย
เฮ้ยไอพีเนาะ
มันทำอะไรได้
ไหนวะ
I've taken the camera. This trap should help stun those things.
อะไรอ่ะ
ผมได้ยินเสียงคนกินเลือด
ไปดูดิแจ็ค
ไม่กูเสียงมันอยู่ใกล้อ่ะเดี๋ยวกูไม่รู้มันเขาไปหรือยัง
เสียงอยู่ใกล้อาจจะเป็นกินเองหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ ใจเย็นพี่
You better stay out of my way.
อุ้ย ใครคุยยิงกูเนี่ย
ไอพีกับด่ากู
เอาเอาแม่งไม่ไม่มึงมึงต้องมาไว้ใกล้เครื่องปั่นไฟเว้ย
เอาเหรอนี่นี่นี่
เออเออเวลาเวลาเวลาปั่นอยู่แล้วมันมาหลังเว้ย กูวางให้
ไหนไหนไหน
เหรอเฮ้ยสี่สิบวิอีกนานอีกนานอยู่
นี่อันนี้ใช้ไงอะพี่เนี่ยเนี่ยในมือกูอะกูเห็นมึงเคยใช้อะเนี่ยเนี่ย
เอาวางไว้ตรงพื้นเว้ย
วางไว้ตรงพื้นเหรอ
แล้วเหยียบมันจะวางไปที่
เดี๋ยวรอรอไฟดับก่อน
จะเป็นระเบิดแท็บใช่ปะ
แต่แต่แต่คนคนเหยียบไม่เป็นไร
เฮ้ยใครมีใครมีมันมีกี่อันวะในแมปเนี่ย
โอ้ย
อะไรวะใครใครฟันอะไรชงเชงชงเชง
แล้วมึงจะฟันอะไร
อุ้ย
เฮ้ย กูกลัวไอ้ตัวนั่งบนรถเข็นนะ
จำก่อนจำก่อนใครเป็นใครโอ้ยแบงค์เป็นผู้หญิงไอ้แช็คเป็นผมทองไอ้ผมผมแดง
พี่แจ๊ดพี่แจ๊ดเอ้ยอ๋อหัวแดงเหรอเป็นเจ๊หัวแดงเหรอ
ผมแดง <laughs> ลูฟี่อยู่ไหนใช่
เฮ้ยไฟจะดับแล้ว
เฮ้ยแปลงร่างต่อหน้ากูเลยเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ย
บอมเงียบบอมเงียบบอมเงียบ
ดีบอม
อ๋อโทษโทษโทษลืมลืมลืม
ไฟนี่หาดี
เอง
โอเคกูว่ากูรู้แล้ว
บอกแล้วกูบอกนะอ่ะที่กูรู้คือไอ้แบงค์ไอ้เช็คไม่เป็นเพราะว่าผีโผล่มาสองตัวตอนนั้น
ฮู้ ฮู้ ฮู้
โอ้โห
ฮู้พีเฮ้ยเฮ้ย
เหลือไอ้บอมที่อี
สอง
อีดอ
สองสาวว่าสองสาว
แพล
นี่กูทำไมใช่
ไม่ไม่มึงเป็นเปล่าไอ้เหี้ยไม่ไว้ใจตอนที่กูอยู่กันสามคนมึงไม่อยู่อ่ะ
โอ้โห
จริง
พี่ตายเลยวะตายครั้งเดียวก็ตาย
เฮ้ยพีแต่เป็นคอมโบมากเลยอ่ะมึงมึงมึงถ่ายรูปใช่ปะกูยิงลูกซองอ่ะ
ไม่กูกูถ่ายถ่าย
อ๋อสวยแบงค์สวย
ไอ้กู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  ไม่นี่กูมีไฟฉาย
กูอยู่นี่แหละเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทุกคนลองตัวหน่อย
คือคือมันมันมีข้อเสียอยู่เว้ยทำแบบนั้นแบบมันจะซ่อมไฟช้ามาก
เฮ้ยนี่คือ
อะไรนะแบงค์
ถ้าถ้าอยู่ด้วยกันแบบเมื่อกี้ข้อเสียมันจะซ่อมไฟช้ามาก
อะไรนะ
อ๋อ
มันบอกเหรอหรือว่าบอกรู้สึก
ไม่ไม่รู้สึกรู้สึกมันจะซ่อมไฟช้ามากแบบแบบเราอยู่ด้วยกันอะ
Guys, there's test who's infected.
พี่สงสัยใคร
เออคือยังไงก็สองคนนั้นอ่ะ
มามาเดี๋ยวไปหาหาเลยหาวิ่งหา
ไอ้ยกูเอากล้องก่อนเอากล้องก่อนเพื่อความปลอดภัยของเรา
เฮ้ยไม่มีลูกซองว่ะ
พี่ขอถามหน่อยดิถ้าสมมติว่าคนแรกอะโดนฆ่าแปลว่าตายไปเลยป่ะ
ใช่ใช่ตายเลยครับ
อ๋อ
ตาหน้า
เฟิร์สบาทเลยนะ
ตาหน้าเอาเงาคนเดียวมั้ง คนเป็นเงาเดี๋ยวมั้งตาหน้า
เฮ้ยกระสุน
บอมเล่นยากละสิไอ้บอมเล่นยากแล้วใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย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 
ไอ้บอมมันมันไม่ได้ยากเลยมึงดูดิตามเมื่อกี้ยังชนะได้เลย
บอมไอ้บอม อีบอมยิงกู
เฮ้ยพี่เขายิงกูพี่เขายิงกู
อีบอมยิง
สวย
พี่เขายิงกู
เออมาแล้วมาแล้วมา
เฮ้ยไอ้บอมยิงกูไอ้บอมยิงกูสองคนสองคนนี้
ไอ้กูดึงให้กูไปดึงให้กูไปดึงให้
ช่วยช่วยเลย เฮ้ยนี่โหวตเลยโหวตเลยโหวตสามวิ
ไอ้เหี้ยแช็คแช็คดึงอีดึงอี ไอ้บอมไอ้บอมมันเล่นได้เมื่อกี้ยังชนะเลยเมื่อกี้ผีแต่เมื่อกี้ชนะเลย
เฮ้ยยิงบอมยิงบอมก่อนยิงบอม เฮ้ยโหวตพี่เขาโหวตพี่เขาโหวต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 
มันอยู่ไหนวะ
นี่นี่นี่นอนอยู่นอนอยู่
เอ้ยคนเอ้ย
ใครเขา
สวย
อ๋อตาย
ยิงกูวะเนี่ย
นู่นนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นไอ้บอมไอ้บอมไอ้บอมยิงบอมยิง
ก็ดีเลย
ตะ
อิมแพลวมึงฝากด้วยนะแพลว ฝากด้วยนะแพลว
เหี้ยอะไรกูตายแล้ว
ไอ้บอมเป็นนะไอ้บอมบอมมันพยายามช่วยพี่เขาอะพวกเราเรายิงยิง
อีนี่ กูว่าแล้วว่ามึงเป็นเพราะมึงเงียบไอ้สัตว์ กูกี้อยู่อีนี่มันเงียบแปลก
แล้วกูเป็นกับแบบ
เอาเงามันจะยากเกินเว้ย
ๆยังบอกไม่ได้บอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้
ไอ้ไอ้พีแต่กูว่าเงามันไอ้ไอ้นี่มันเป็น monster มันเล่นยากว่ะถ้าถ้าไม่เงาอะ
มอนสเตอร์ว่ะ
คือมันอยู่ด้วยกันแล้วมันอยู่ด้วยกันแล้วมันไอ้นี่
ไม่แต่ตาม ตามเมื่อกี้ยังชนะได้เลย ผีอะ
ไม่แต่เมื่อกี้ไหนนี่ไม่มีคนไม่อยู่ใกล้กันไม่ได้โบดใกล้กัน ไม่เอาวะเอาวะ <laughs> เจอไปไหนจ้า
กระสุนหมดกระสุนหมด
<laughs> จะไปไหนเจ๊
อ๋อตอนนี้ก็เหลือเพียงคนเดียวสินะ
กูได้หรือเปล่า
เหมือนไททันวิปริตจัดเหมือนมาเพื่อแก้แค้นหน่อย
เหี้ย
กูมาเพื่อแก้แค้นอย่างเงี้ย
มา
อยู่ด้วยกันนะเหรอชอบอยู่ด้วยกันนะเหรอ
เหี้ย แบงค์กูขอโทษกูช่วยไม่ทันว่ะที่มันกระสุนหมด
อ๋อ มันมี skill มันมี skill ไอ้นี่ด้วย skill หลอก โอ้จ้าซะเหลือ
สวยพี่
เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
เกิน
ไอพี่พี่ปั่นไฟอย่าลืมปั่นไฟเลยนะ
จ้าซะเหลือเกิน
ถ่ายรูปมันเป็นอย่างนั้นได้ด้วยเหรอวะ เผื่อน้องพีเอ้ยเผื่อน้องพีกับใครวะน้อง
น้องบอม
ปั่นไฟสนุกปะ
โอ้ย
ปั่นไฟสนุกปะ
อ่าไอ้ยังไม่ตายครับยังไม่ตายครับยังไม่ตายครับ ก็มาก็มาไอ้ผีไอ้ผีมา ก็มา
คาเจโนเจอจุนซึ
หากูเจอแล้วเว้ย
มันปล่อยร่างแยกออกไปไงอะ
ที่ขวาพี่มัน skill ขวา
นางแยกมันพี่
เนี่ย
อ๋อเหรอ
โดนหลอก
อ่าเอ้ยคือกูไม่ได้เป็นผีสักตากูไม่รู้เลย
น้องพีตายยาก คนคนนี้ตายยาก
คือไอบอมเป็นจนเสียแล้วมั้งเนี่ยดูดิ
เป็นมาสามตาติดแล้วนะ
กูเป็นผีกูเอ๋ยนะเพราะกูไม่เคยเป็นเลย มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
สามทหารเสือโดนเก็บไปสองว่ะ เหลือหนึ่ง
ไม่รู้ว่ากูมองน้องบอมแบบตาไม่กระพริบเลยตอนน้องบอมเข้ามาตอนแรกๆอะแต่กูแบบไอ้เหี้ยทำไมวะ
มาดิบอม
อ๋ออ๋ออ๋อ
มาดิบอมก็มาดิ
นี่น้องว่ามาดิมาไหมมาดิ
ครับมาแล้วครับดูครับ มา
มาดิ
ไม่ตายครับยังไม่ตายครับเหลือเครื่องปั่นอีกเครื่องเดียว
แต่ว่า ตายไหมคนคนนี้มันจะตายไหม
แต่ว่ากูมีลูกซองอีกสามสิบนัดเอามาดิ
ใช่เหรอกูมีเลือดได้อีกสามสิบหลอดอะเอามาดิ
มึงเสกมาหรือไงวะเนี่ย
เฮ้ยอ่ะ
ว้ายกูอยู่ทางนี้
ไอ้เหี้ยแม่ง
วิ่งเลยกูนะ
เอ้ามันมีอีกเฟสหนึ่งเหรอ
ไม่ใช่พี่มันต้องจนกว่าถึงทางออก
ใช่แต่ถ้ามึงเมื่อกี้ถ้ามึงปั่นเครื่องครบมึงก็ออกมาอย่างเงี้ยแหละ แต่มึงไม่ได้เพราะมึงมีผีทั้งสองตัวอีตา
รอดเลยไง
อย่างเดือดเลยคนกับผีปะทะกัน
แล้วกูแล้วกูเป็นอีกแล้วอ่ะประเด็นอ่ะ
เออแล้วกูแบบอีนี่เงียบอีกแล้วอีนี่เป็นแน่ๆเวลามึงเป็นมึงชอบเงียบมึงรู้ป่ะ <laughs> กูก็แบบอีนี่เงียบอีกแล้ว อุ้ยเขามีซ่อนว่ะเขาซ่อนแอบกันอยู่ตอนนี้
เอียปอมหัน
ไอ้ลูกซองไม่เปิดได้ใช้อีก
ปอมหันวะเนี่ย
ถ้าใช้อาวุธที่เก็บ
อืม
หาได้ฆ่ามันเลยพี่
มาได้ก็เก็บ
ไอ้บอมไอ้ผีซ่า
อะไรอยู่ในแมปแมปอยู่แมปต่อไปไหนไม่มาเนี่ย
อุ้ย
เอ้ยไม่ต้องเนียนไม่ต้องเนียนเมื่อกี้กูเห็นมึงขึ้นบันไดครับ สายตากูแหละมันคมยิ่งกว่าเหยี่ยว
เฮ้ย รู้ดีเหรอ
เออแต่กู
ดีเหรอ
ไอ้บอม มาดิโหดดิโหดมาดิ
ได้เรากูแป๊บกูกำลังวิ่งไปหา
ไอ้ยกูเอากรอบแป๊บนึงแต่กูพร้อมบวก
ได้กูกำลังวิ่งหาเลยเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ยมันไม่เจอใครเลยวะ
ชิบหายแล้ว
ไม่
แม่งไม่ปลดล็อกของให้กูสักอย่างเลย
วิ่ง
มันไม่เจอใครเลยวะวิ่งหาเนี่ย
วิ่งหาจนลากงอก
ทำไปแล้วก็อย่างหนึ่งป่ะมันเลยไม่มีของให้
มันมีของให้แล้วพี่
อยู่ไหนวะทำไม อยู่ไหนวะทำไมวิ่งหาไม่เจอ ทำไมวิ่งหาไม่เจอพุ่งอยู่ไหนนะ
แฮ่ไอ้หนุ่มโดนลูกซองกูแน่
มาดิ
สิบเอ็ด
เอ้าแล้วลูกซองอยู่ไหนวะ
เมื่อกี้มึงทำลายกล่องไม่ใช่เหรอพี่
ชีพหายแล้ว ถึงเวลาแล้วสินะ มันถึงเวลาแล้วสินะ ไอ้ผีร้ายเจอกูกูขอที่จู้ก่อน
โอ้
กระสุนพ่อเหรอวะ
โหไปละ
ออกมาผีร้ายปักยัน
ปักยัน
แต่ถ้าปั่นอีกเครื่องนึงก็ไอ้นี่แล้วว่ะ
เออพี่หาเครื่องเลย เรียบร้อย
มันไม่เหยียบวะ
นอนนอนเยอะ
มันเอาร่างแยกเหยียบ
ไม่เท่าไหร่นี่หว่าก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
อุ้ย
เออ
ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไม่จะแน่
อุ้ย
เนี่ยเหมือนกัน
คิดแบงค์ครั้งนี้จะค้างอยู่ไหม
เวลาคน
ผมจริงๆผมไม่ได้เป็นอย่างนี้แหละดูดิ
โอ้โห
เวลาคนปั่นไฟอะคือมันจะมันจะเห็นเว้ยว่าใครกำลังปั่นแบบมันจะเห็นอยู่
กูไม่รู้เลยเนี่ยกูยังไม่เคยสัมผัสมุมมองนั้น
จริง
โอเคเดี๋ยวก็ได้สัมผัสแล้วตานี้ใช่
ผ่านไปแต่ละทีตอนนั้นแช็คก็แบบอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้กูแบบเชี่ย
โดนโดนลุมยิง
ว่าถ้าไหนที่กูได้เป็นผีกูน่าจะ
ไอ้เหี้ย innocent ครับผม
กูกูน่าจะเออแหละ
innocent
ก็ตอนนี้ใช่ไหมพี่
แต่ก็ตานี้ก็เออ
ได้แล้วอันนี้แหละ
เออตอนนี้ก็นี่ดีแล้วนะ
อิ๊ช
เฮ้ยใครอ่ะ
โอ้ย
เสียงกินเลือดมันจะเป็นยังไง
มันจะเหมือนดื่มน้ำพี่มันจะเหมือนดื่มน้ำอ่ะมันจะอึก จะอึกหน่อยดื่มน้ำพี่
อึกอึก
เสียงแบบอ๋อ
อ๋อ
เออ
ใช่ไม่ได้ใช่
อย่าเข้ามานะกูเอาแก้วตบนะ
อะไร
เอ้ยใครแย่งกูอย่าแย่งอย่าแย่ง
Those things.
ออกมา
เลือดอ่ะ
เชื่อใจมึงได้ปะ
กูต้องถามมึงอ่ะว่ากูเชื่อใจไม่ได้ไหม
นะ
เฮ้ยของพี่ทุกคนค้างอ่ะ
จริงเหรอเน็ตมันเปล่า
กูเดินอยู่คนเดียวเลย
เราต้องหาเกาะกันมันสื่อคือสิ่งที่ทำให้อยู่รอดได้
เฮ้ยอะไรอะ
เอาใครยิงแบงค์อ่ะ
ยิงแพ้วอ่ะ
อย่างนี้ไม่เอา เอ้ยสอง item ที่โหดที่สุดผมว่าเป็นกล้องกับไอ้นี่กับไอ้ที่กับระเบิด
I've taken the camera.
กระสุนบักอยู่ในกำแพง
ไม่กูเดินไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่กูเดินไม่ได้นะเว้ยกูหยิบของมันไม่ได้เลย แล้วก็ทุกคนแบบอยู่กับที่อ่ะแต่มีกูคนเดียวเดิน
นี่นะพี่ เอ้ยทำไมเปิดกล่องนี้ไม่ได้อะ
มันต้องยิงอันนี้ก่อนหรือเปล่า
อ๋อไหนอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ พี่ตาพี่ตาไปเลยก็ได้พี่ผมน่าจะจุกได้อยู่
พี่ได้แล้ว
ไม่ต้องจู๊กเดี๋ยวเขาเป็นเองหรือเปล่า
อุ้ย
อ๋อก็ก็รอดู
อะไรนะ
เฮ้ย
โทษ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 
ที่โคตรน่ากลัว
เหี้ยโคตรน่ากลัว
อีโอเคเอาละ
เฮ้ยมันมีคนยืนนิ่งคนหนึ่งอ่ะ ใช่พี่แพรวะ
Help me with
พี่
พี่ไม่
this one.
เดี๋ยว
พี่แพลว พี่ทำอะไรไม่ได้เลยอะ ฆ่าพี่เลยก็ได้นะ
อ๋อพี่นาย
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวพี่จะ นี่เองจะออกไปเอง
ไอพี่ตรงนี้มีเกาะพี่มาเอามาเอาเกาะตรงนี้
ถ้าของก็
อ๋อ
หรือไปด่านสอง
แบงค์ก็ได้แบงค์เอาเลย
ใช่พี่เฟสสองแล้ว
ตา
ฮะเออกูยังอยู่เพื่อน
ผีแปลกวะ
ที่แน่ๆคือกูเชื่อใจแซกว่ากูเชื่อใจแซกได้
อืม
ทำไมอ่ะ
เชื่อใจกูได้อยู่แล้ว
เพราะว่าเพราะว่ามันอยู่กูตอนตอนซอมบี้มา
ไอพี ไม่กูอยู่กับ
ในตอนตอนตอน
กูอยู่กับหัวสีสีชมพูกับสีเหลืองอ่ะ
เอ้ยกูอยู่กับหัวสีเหลืองกับหัวสีชมพูคนหนึ่ง
ใช่พวกกูอยู่ด้วยกันสามคน
I've got the scanner.
อ๋อโอเค
เอาเลยมา
ไอสแกนใครดีวะแซกกูคิดเลย
สแกน สแกนใครก็ได้สแกนใครก็ได้
สแกนพี่อะสแกนพี่
เฮ้ยเก็บไว้ก่อนก็ได้นะบอม
ผมอยากสแกนอยากสแกนไอพีอ่ะพีอยู่ไหน
อืม
เออสแกนไอพีดีกว่าเพราะกูไม่เห็นไอพีเลยเว้ยตอน
ไอพี่มันเงียบอ่ะ
อยากสแกนไอพีอ่ะ
ตอน
นี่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 หัวฟูหัวฟูนี่อยู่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 นี่
ไหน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 
นี่เนี่ยกูวิ่งตามอยู่เนี่ยตรงตรงซอกเขา
มาวิ่งมาดิ
อยู่นิ่งๆดิเฮ้ยมันกินเลือดมันกินเลือดโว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 ด
ใช่ปะ
โวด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 
ใช่ปะ
ใช่ใช่เฮ้ยแล้วทุกคน
ใครอะใครอีกคนนึงอะ
นี่พี่บอมบอมอยู่นี่ยิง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 
ผมมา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  ตายซะไอ้กระจอก
สัตว์กินเลือดต่อหน้าเหรอ
หยอกหยอกหยอก
เฮ้ยเก็บระเบิดไว้ก่อน
เออเนี่ย
เป็นแล้วเหรอ
ลุงเป็น
กูขอโหวตไอ้แบงค์ไงดิแบงค์
พี่ก็ต้องเป็นอะดิไอเนี่ย
คือผมรู้แล้วมันไม่น่ารอดแล้วมันจะแกนผมอ่ะผมก็เลยวิ่ง
ไอเนี่ย
ไอ้แบงค์ไม่ใช่ไอ้แบงค์ไม่ใช่ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไม่ใช่ไอ้แบงค์ไม่ใช่ผมโหวตแล้ว
อ๋อไม่ใช่กู
ใจเย็นพี่เฮ้ย
กูก็บอกอยู่กับมึงสามคน
เฮ้ย
ไอ้แบงค์ไม่ใช่ผมโหวตแล้วเฮ้ยผม
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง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 
ไม่เดี๋ยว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 ฟังฟังก่อนฟังก่อนมันอาจจะหมดแล้วก็ได้เพราะว่าอาจจะเป็นพี่แพรวก็ได้พี่แพรวเขาเราต้องรอเฟสต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
เอาเหรอ
บอม
ไม่ใช่พี่
บอมบอม
ฮะ
แต่แต่พี่
ฮะ
กดไง
ยิงผม
อะไรนะ
แล้วทำไม
ถ้ากินกดไง
คิดว่าเป็นพี่ล่ะ
มือลั่น
กินกดอีกินกดอี
มือลั่นไปแล้ว
กินกินกินอีกินกินเลือดนะ
ฮะ โอ้โหไอ้เหี้ย ไม่ไม่ไม่กินกินคนอ่ะ
ไม่มันได้แต่ตบอย่างเดียวแปลงร่างแล้วก็ตบอย่างเดียว
ใช่
ไม่ได้กินอ่ะ
ตบจนกว่าจะตายอ่ะ
มันจะมีมันจะมีจังหวะ
ไอ้แบงค์ยิงกูทำไม
เอามึงฟังกู
จังหวะที่แบบกินอ่ะ
ฮะ
ชุบชุบด้วยชุบหน่อยชุบหน่อยอ่ะมึงยิงกูทำไม
อะไรนะ
เอาคิดยังไงอ่ะ
กดอีค้างกดอีค้าง
ชุบชุบอีชุบอีไอ้บอมถ้ากินกดทำไง
ฮะ กด E ไปที่ถุงเลือดแล้วกด E
ไม่กินกินโค้ด
ไม่มันมีแต่ตบอย่างเดียว
ไม่มันมันตีเอง เออมันมันตี
มันตีเองเราต้องไปคลิกซ้ายตีเองตี
มัน
ใช่
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็กิน
แล้ว อ๋อโอเค
ก็เออเลย
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้ว
อ๋อไม่ใช่
เออกูเอ้ยเออจริงแบบโอ้โหอะไรวะคือมันไม่ตอนแรกตอนแรกคิดว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นแล้วนะอยู่ๆมันก็ขึ้นมาให้เป็นผี พอเป็นโอ้โหโคตรมึนเลยทำวะ
ใช่ตอนนี้ทุกคนอยู่ตอนไหนกันอะ
อยู่ในยาน
มีคนไป การใหม่แล้ว
อืม
อันนี้คือฟูต้องเงียบ
พี่เอาพี่พี่มาไม่ได้ใช่ปะ
พี่พยายามสรุปแล้วมึงเป็นปะเนี่ย
ใช่
ฮะ
เฮ้ยจบเกมจบเกม
จบเกมจบเกมจบเกมเอ้ยชนะตาแรกว่ะเร็ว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 
วิ่ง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  ฮู้
เราไม่น่าหลุดเลย
เห็นไหมบอกแล้วให้ยิงน้องแบงค์อีพวกนี้ก็มาลุมยิงกูอีเหี้ย
พี่ขอโทษ
อะไรอ่ะน้องแบงค์ไม่ได้เป็น
แบงค์เป็นเหรอ
ผมผมขอโทษพี่
ไม่ได้เป็น
ไม่ผม
ไม่แบงค์ก็ไม่ได้เป็น
ผมผมก็เสือผมก็
เอาเหรอแล้วไม่มาแทนเป็น
ผมก็เสือปืนไวเลยพี่ยิงไอ้แบงค์
เป็น
เอาจะปิดประตู
ล้มไงผมก็ควักปืนยิง <laughs> เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยผม
แป๊บนึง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 
เป็น
ผมผมเล่นคนเดียว
อ๋อแพ้หลุด
ใช่